สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ บนเขาตรงข้ามกับบ้าน แม่เสรียงน้อยนะครับ นี่เป็นบ้านแม่เสรียงน้อยเก่านะครับ เรายืนอยู่บนยอดเขาตรง ด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านนะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนัก แล้วก็ พอฝนหยุดปุ๊บก็จะมีทะเลหมอก สวยงามมากนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศใต้ของหมู่บ้านนะครับ ข้างบนก็จะเป็น ไร่ข้าวแล้วก็ข้างล่างจะเป็นทุ่งนานะครับ ข้างล่างก็จะมีแม่น้ำแม่เสรียงไหลผ่านนะครับ บริเวณหมู่บ้านแถวนี้ก็จะเป็นขุนห้วยแม่เสรียงแล้วนะครับ
โอ้สุดยอดบรรยากาศนะครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ตรงข้ามกับที่เรายืนนะครับ สวยงามมากนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนฝนตก บ่อยมากนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็หมู่บ้านที่เราเห็น อยู่ริมๆนั่นก็จะเป็นบ้านแม่เสรียงน้อยใหม่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนบ้านนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ก็จะอยู่ที่บ้านเก่าด้วยกัน แต่ทีนี้หมู่บ้านนี้เขาก็ ย้ายมาตั้งใหม่นะครับ มีประมาณสิบกว่าหลังนะครับ ก็ย้ายมาจากบ้านเก่า มาตั้งที่นี่ส่วนหนึ่ง แล้วก็อยู่ที่บ้านเก่าอีกส่วนหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น น้ำแม่เสรียงนะครับ บ้านแม่เสรียงน้อยใหม่นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ คือบ้านแม่เสรียงน้อยใหม่นะครับ บรรยากาศที่นี้สุดยอดมากนะครับ ฝนตก บ่อยมากแล้วก็หลังจากฝนหยุดก็จะมีทะเลหมอกสวยงามมากนะครับ